เอาพระมานำเสนอ พระเก็บเก่าสวยงาม เป็นหลวงพ่อทองคำวัดไทรใหญ่ ให้ดูชัดๆ นะคะ นี่ เป็นของหลวงพ่อทองคำวัดไทรใหญ่ รุ่นมหาสิทธิโชคนะคะ อันนี้ก็ตรง 80 นะคะ ตรงนี้ และมียันต์ด้านหน้าด้วยนะคะ รอบองค์พระก็มีเป็นกลีบดอกบัว เห็นไหม เป็นกลีบดอกบัวสวยงามมากเลยนะคะ หลวงพ่อทองคำ ดู เอามาแบ่งปันพระสวยๆ พระเก็บเก่าสวยงามนะคะ นี่ อันนี้ก็มีรอยหลุดล่นของมวลสาร นี่ขององค์พระ ด้านหลังก็จะเป็นกลีบบัวเหมือนกันนะคะ กลีบบัวแล้วก็มียันต์รอบปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เห็นไหม มียันต์ด้านหลัง อันนี้ก็ตัวหนังสือที่ว่านนทบุรี ข้างล่างนี้นะคะ ตรงข้างล่างตรงปู่ท้าวเวสสุวรรณ ข้างหลังก็เป็นยันต์ ยันต์รอบปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่ นี่ก็ตรงรอบๆ นี้ก็เป็นกลีบบัว สวยงามมากนะคะ พระเก็บเก่า เอามาแบ่งปันได้รับชมกัน นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็มีรอยหลุดล่นของมวลสาร สวยงามมาก ใครสายพระเครื่องนี่ เอามาแบ่งปันได้รับชมกันนะคะ ใครชอบถูกใจก็ทักมาที่ช่องทางได้นะคะ นี่เห็นไหม ด้านหน้า เป็นหลวงพ่อทองคำ วัดไทรใหญ่ นี่เห็นไหม ดูด้านหน้าจะมีโค้ด สวยงามมาก ใครชอบถูกใจนะคะ นี่เห็นไหม ให้ดูด้านข้างสวยงาม เอามาแบ่งปันสายพระเครื่อง ใครที่ชอบสายพระเครื่องนี่มาแบ่งปันพระสวยๆ พระเก็บเก่า สวยงาม ตรงนี้ก็มีกลีบดอกบัวสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหม นี่ ให้ดูช้าๆ ชัดๆ นะคะ ดูเห็นไหม ดูความเก่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อดำนะคะ ข้างๆ เนี่ย ใหญ่มากเลยนะคะ ใครที่ชอบสะสม เอาแบ่งปันนะคะ พระเครื่องหลวงพ่อทองคำวัดไทรใหญ่จ้า สวยงามมากนะคะ เอามาแบ่งปันจ้า